ของบ่าวเบสครับเอ้ย มีเรื่องผสมเส้นเล็ก
อืม กินเนื้ออร่อย
บ่ แซ่บเลย ไป
ได้หลายก็กาบเชิงนะ
นั่นแหละ <laughs> บ่ใส่เอาเบอร์เจ้าของเลยบ่ นึกว่าฮอดพิบูลมังสาหารแล้วยังบ่ทันฮอดอยู่ อีกหลายกิโลอยู่ครับ ไปได้กินก่อนครับก๋วยเตี๋ยว นี่
เดี๋ยวลงที่สิถาโดน
<laughs> โอ้ยยั่วๆก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยครับ
เตือนภัย นี่คือเตือนภัยอีกรูปแบบใหม่ของมิจฉาชีพ พี่น้องผู้เฒ่าผู้โถ อยู่เฮือนอยู่ซ่านผู้เดียวหรือวัยรุ่นคนเดียวก็ได้นะครับ คุณระวังมิจฉาชีพมาอีกรูปแบบใหม่ นะครับมายังไง
แซ่บบ่สาวริน
คลิปนี้
แซ่บอยู่บ่ <coughs>
พี่น้องจะได้เตือน
ก๋วยเตี๋ยวอยู่อุบลแซ่บสู่กาบเชิงครับ <laughs> สู่สุรินทร์บ่
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่บ่
มิจฉาชีพมาอีกรูปแบบหนึ่ง
มึง โอ้
ได้หลายพร้อม
เบิ่งคลิปแล้ว
โอ้
แค่ไปบอก
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย
มาลักษณะแบบนี้ล่ะครับ
อยู่นี่อยู่พิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี แม่นบ่ครับอยู่นี่อยู่ พิบูลมังสาหารแล้วเนาะ
ใส่
บ่นี้ครับ
มองนี่บอก
ครับ
บอก
ฮอดยัง
ยังอีกไกลเติบ
อ๋ออันนี้อยู่
ไกล อยู่เหนืออำเภอนาเยีย
อำเภอนาเยียอ๋อ ยังบ่ฮอดตัวนี้
เออก็ออกไปพุ่นที่นะโพ อัน
ครับ
ออกเส้นใหญ่จังพี่มูล
ผมสิไปวัดโพตาก
วัดโพตาก
วัดโพตาล
ครับ
อยู่ไสวัดโพตาลเลย
อยู่ทางพิบูล
ตั้งพี่มูลบ่
ครับอยู่ติดลำมูลเลยนะติดน้ำมูลนะ
โอ้ วัดเอียงกับวัดโพตาล
โพตาก
โคตากครับ
โพตาล มูล
โพตาก
น้ำมูล
มาฮอดคิวบ่าวเบส เดี๋ยวสิชิม ชิมเนื้อก่อน เนื้อเปื่อย อืม
เออที่รักคุณไปทำอะไรมา
มีเหลืองผสมเส้นเล็ก
ฉันไปร้านสะดวกซื้อ ซื้อถุงยางมาหนึ่งกล่อง ไม่รู้ทำไม ถุงยางของบ้านเรา ช่วงนี้ใช้เร็วมาก ใช่แล้ว พรุ่งนี้ตอนเย็นก็เป็นงานเลี้ยงฉลองครบรอบบริษัทอีกครั้ง ฉันสมัครไม่เป็น ช่วยทำให้ฉันหน่อย VCR ที่สวยงามหน่อย ฉันจะฉายลงบนจอใหญ่ได้เลย
โอ้แซ่บ
เรื่องนี้ฉันถนัดไว้ใจให้ฉันทำเถอะพอถึงตอนนั้น
ใครมักคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเบสด้วยนะครับ
ก็แค่ต้องใส่แฮชแท็ก
บ๊ายบาย
ใช่
ยังบ่จบครับ
เราสองคนไม่หย่ากันเลยแล้วกัน
เห็นบ่
แต่ไม่ได้แยกกัน
แซ่บบ่แซ่บ
สำหรับฉันจะให้เธอมีช่วง3 เดือนความลับ ถ้าเธอสามารถ
อืม
ภายใน3 เดือน
อืม
ทำ
เบิดถ้วย
อย่างไร ฉันก็จะไม่หย่า